ตรงหน้าวัดนั่นเองเอามอไซค์ไป ตรงหน้าวัดนั่นเองมาเอามอไซค์ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนล์ครับผม วันนี้ก็
แถวหน้าวัด
พานิวอารันออกงานเช่นเคยครับผมนะเข้าพรรษาแล้วแต่เราก็ยังพอมีงานนะ ทีมงานไม่ธรรมดาครับผม กิติอิเล็กทรอนิกส์นะนี่ครับผมผู้สนับสนุนหลัก
ใครมาหาผมไปใจจ้อย
ลำโพง Infinity นะเทอร์โบแปรผัน วันนี้ ยี่สิบสี่ ตู้นะครับ กับนิวอรัญภาพยนตร์
นี่แหละผมอุตส่าห์
เจอกันอยู่ที่บ้านใหม่ตำบลสามเวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ว่าไม่อยากว่ามันมันไม่อยาก
กับงาน ชาวพนกิจศพ ขอบคุณเจ้าภาพครับผมนะที่ติดต่อมาเมื่อวานครับผม ไม่ได้เร่งด่วนอะไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะสถานที่ ไปดูแล้วเมื่อวาน ลงได้พอดีครับผมนะแต่ต้องเบรกนิดหน่อย นี่รถหน่วยยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหม จอดมา ประมาณสามวัน จอดสามวันนะครับผมนะเมื่อวันเข้าพรรษาก็ฉายอยู่บ้านยางนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ ระบบฉายระบบเครื่องเสียงก็อยู่คันนี้นะครับ ระบบ power นะครับ เต็มลำเลย นี่ฮะ แล้วก็หนังร้านนะครับผ้าจอ บีมครับผมไฟบีม จะขนคันนี้นะครับนะใช้คันนี้ขน แล้วก็ส่วนตู้ลำโพงเสียงกลาง โครงนางร้าน นะเสียงเบสก็จะใช้หกล้อคันนี้นะครับขน เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะครับ บรรจุจนเต็มนะครับนะแน่นรถนะ ระบบไฟแสงสีก็นะยังคงเพิ่มอยู่ตลอดเวลา นะไม่มี ไม่มีคำว่าสูญหายนะครับนะมีแต่ทำเพิ่ม หลังสายไฟนะครับนะเสียงกลางวันนี้ก็จัดชุดใหญ่ให้นะครับ วันนี้ใช้เครื่องปั่นไฟ ทีมงานวิษณุสาว บุรีรัมย์วันนี้รับใช้นะครับ นี่บรรยากาศนะรถก่อนรถหนังจะออกนะครับ จากสำนักงาน สำนักงานของเราก็นี่ครับผมติดโปสเตอร์ หนังเก่าหนังใหม่นะ สนใจเลือกได้นะครับ นี่ฮะ สำนักงานนิวรันภาพยนตร์ ตู้ยังเหลือนะครับ power ก็ยังเหลือนะนี่ครับตู้ก็ยังเหลือ power ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับนี่เดี๋ยวพาชม power มีสองชุดนะครับ นี่ ระบบเครื่องปรุงก็สองชุดนะครับแต่วันนี้น่าจะใช้เป็นของดิจิตอลนะครับ เก็บบรรยากาศ ก่อนออกงานของนิวรันภาพยนตร์มาฝากแล้วกันครับผมฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยแล้วกันครับผม